สิบปีลำเศร้าปีลำบ่เห็นหำมายามดากหำพันหำขี่กากมาฟาดดากอยู่บ่เศร้า มาเมื่อนี้บ่ได้ซีแม่สิว่าให้อายซีทอลาบพ่อได้เว้าสู่แม่ฟัง สวัสดีครับผมซองดูฮี นายสมชายหำเรืองศรีผู้เชี่ยวชาญด้านการสืบพันธุ์และวางไข่ สุภาพบุรุษท่านใดที่มีอวัยวะเพศอ่อนแออ่อนแอแรกกระสับกระส่ายไตพิการอาหารไม่ย่อยเวลาสีสีบ่เป็นตาซี่แตก เอาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้ไปใช้ครับนี่คือ Mavel ผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้ท่านหำแข็งไปตลอด นี่คือผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับท่านชายที่ชอบซี่บ่ว่าสิเป็นสีเศร้าสีแรงสีตะแคงสีหงาย สีตายสีทนสีจนคนขอร้องชีวิต ต่อไปนี้ท่านไม่ต้องไปพึ่งนารีลำพึงหรือว่าเสือร้องไห้หรือว่าโดไม่รู้ล้ม เพียงท่านรับประทานอาหารเสริมชุดนี้ไปหำท่านจะแข็งโกโด ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ผ่านอย.หรือว่าการตรวจสอบมาเรียบร้อยถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ว่าท่านจะซี่กันจนบ้านแตกสลกขาดเสือสาดมีดมีดบินแผ่นดินไหวไหทะลุคุทลายคันไถหักจะหวักงอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยท่านได้ เดี๋ยวท่านจะบอกว่าผมเป็นคนพูดมากปากเปียกคุยเสียคำเหม็นเอาเป็นว่าผมจะรับประทานให้ดูว่าหำมันจะแข็งจริงหรือเปล่า เมื่อแกะกล่อง Mavel ออกมาแล้วนะครับ ข้างในก็จะบรรจุยาหกเม็ดประทานโทษ นี่คือยาหกเม็ดของ Mavel ของแท้ของดีต้อง Mavel เท่านั้น เมื่อแกะยาหกเม็ดให้ท่านทานครั้งละเม็ดนะครับ ก่อนที่ท่านจะมีเพศสัมพันธ์หรือการซี่การประทานโทษ อันที่แถมมาท่านอย่าไปซี่แตกนะครับ นี่คือสารกันบูด ผลิตภัณฑ์ Mavel บรรจุแคปซูลหกเม็ดประทานโทษยารับประทานครั้งเดียวจนหมดนะครับ รับรองว่าท่านจะหำแข็งจนถึงปีใหม่กันเลยทีเดียวให้รับประทานครั้งละหนึ่งเม็ดเท่านั้นก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์สามสิบนาที ประทานโทษเดี๋ยวผมจะซิแตกให้ดูถ้าผมเคยแข็งขึ้นมาท่านต้องรับผิดชอบในค่ำคืนนี้ นี่นะครับของแท้ของดีต้อง Mavel เท่านั้นครับหนึ่งเม็ดก่อนมีเพศสัมพันธ์การซี่กันจะเกิดขึ้น อืมไปสีเปรนั่นนี่ อ่าโอ้โอ้โอ้ท่านผู้ชมเออได้ผลครับอ่ะ ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นอีกสามสิบนาทีผมจะแสดงให้ดูว่ามันแข็งจริงหรือเปล่าเขาจะโกหกเราไหมนี่คือ Mavel Mavel เท่านั้น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารท่านชายของแท้ของดีต้อง Mavel เท่านั้น ซี่อึดซี่ทนซี่จนคนร้องขอชีวิต สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ และก็เว็บไซต์ที่ผมแปะให้ด้านบนนะครับ แจ๋ว